สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายกัน 4 ทุ่มคือวันอังคารนะคะ 10 กันยายน 2567 กับเราสองคนเช่นเคยค่ะ คุณแพรณทิประดา และดิฉันแนสที่คำพรค่ะ
ค่ำคืนนี้นะคะมีหลากหลายประเด็นมาฝากกันละค่ะเริ่มต้นกันเรื่องแรกนะคะเพราะว่าจะเป็นวาระสำคัญที่ทั่วโลกจับตาค่ะสำหรับการดีเบตนัดแรกของคามาลาแฮร์ริสและก็ทางด้านของโดนัลด์ทรัมป์นะคะจะเกิดขึ้นในเช้าวันพรุ่งนี้นะคะในช่วงเวลาประมาณ 8 นาฬิกาค่ะการประชันวิสัยทัศน์ครั้งแรกของคามาลาแฮร์ริสตัวแทนพรรคเดโมแครตในการชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐกับโดนัลด์ทรัมป์คู่แข่งจากพรรครีพับลิกันจะจัดขึ้นเป็นระยะเวลา 90 นาทีโดยสถานีโทรทัศน์ ABC News ค่ะในช่วงเวลาตรงกับประเทศไทยเวลา 8 นาฬิกาของเช้าวันพรุ่งนี้นะคะเป็นการดีเบตที่มีนัยสำคัญต่อการเลือกตั้งเพราะว่าการประชันในครั้งนี้เกิดขึ้นที่รัฐเพนซิลเวเนียซึ่งถือว่าเป็นรัฐสมรภูมิที่สำคัญที่สุดโดยผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่คาดว่าใครก็ตามที่ชนะการเลือกตั้งในรัฐเพนซิลเวเนียจะชนะการเลือกตั้งในสหรัฐด้วย
จากสหรัฐนะคะไปต่อกันที่จีนบ้างค่ะ เรื่องของตัวเลขการส่งออกนะคะ เดือนล่าสุดเลยค่ะ เดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะการส่งออกของจีนนั้นปรับตัวพุ่งขึ้นไปกว่า 8.7% ค่ะ ตัวเลขนี้แข็งแกร่งกว่าที่มีการคาดการเอาไว้ค่ะสำนักงานศุลกากรจีนนะคะรายงานค่ะบอกว่าการส่งออกของจีนขยายตัวที่ 8.7% นะคะเมื่อเทียบเป็นรายปีในเดือนสิงหาคมค่ะซึ่งก็แข็งแกร่งกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้นะคะว่าจะบวกที่ 6.5% แล้วก็ดีกว่าเดือนกรกฎาคมด้วยค่ะที่ปรับตัวขึ้นมา 7% ยอดส่งออกของจีนนะคะไปยังประเทศคู่ค้ารายใหญ่ได้แก่สหรัฐสหภาพยุโรปหรือว่า EU แล้วก็อาเซียนนั้นต่างก็ปรับตัวขึ้นนะคะโดยเฉพาะยอดส่งออกไปยัง EU ค่ะปรับตัวขึ้นมากที่สุดนะคะพุ่งไปถึง 13% ส่วนยอดการนำเข้าเพิ่มขึ้นมาเพียงแค่ 0.5% ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้นะคะว่าอาจจะเพิ่มมา 2% ค่ะส่วนเรื่องของหุ้นจีนเองก็ต้องจับตานะคะทางสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานค่ะบอกว่าดัชนีหุ้นจีนนั้นกำลังเข้าใกล้ระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนมกราคมปี 62 หรือว่าในรอบกว่า 5 ปีเลยนะคะสะท้อนถึงความตกต่ำของตลาดค่ะที่มีมูลค่า 8 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเนื่องจากนักลงทุนนั้นเริ่มไม่สนใจตลาดหุ้นจีนมากขึ้นนะคะกังวลเรื่องความอ่อนแอของเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องความเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ด้วยนะคะที่เพิ่มมากขึ้นเมื่อมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนั่นเองค่ะก็ทำให้มีการกดดันนักลงทุนนะคะลดระดับการลงทุนในหุ้นจีนค่ะ
พอพูดถึงเรื่องราวของตลาดหุ้นจีนนะคะวันนี้มีไฮไลท์ที่น่าสนใจค่ะสำหรับหุ้นอาลีบาบาสัญชาติจีนนะคะเพราะว่าล่าสุดค่ะการซื้อขายในตลาดหุ้นฮ่องกงนั้นปรับตัวอย่างคึกคักสดใสแล้วค่ะหลังจากที่มีการเข้าโครงการเชื่อมโยงตลาดหุ้นฮ่องกงค่ะโดยบลูมเบิร์กรายงานค่ะว่าราคาหุ้นของอาลีบาบากรุ๊ปโฮลดิ้งนั้นทะยานขึ้นไปสูงถึง
ค่ะ
2% ในการซื้อขายวันนี้ หลังเข้าร่วมโครงการ Stock Connect ซึ่งเชื่อมโยงตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้และเซินเจิ้นในจีนกับตลาดหุ้นฮ่องกงทำให้นักลงทุนจีนนั้นสามารถซื้อขายอาลีบาบาได้โดยตรงเป็นครั้งแรก Bloomberg Intelligence ระบุบอกว่าโครงการนี้จะส่งผลทำให้มีเม็ดเงินจำนวนมหาศาลสูงถึง 20,000 ล้านดอลลาร์ในปีหน้า ไหลเข้าสู่หุ้นตัวนี้ค่ะ หลังจากที่หุ้นอาลีบาบานั้นพุ่งทะยานกว่า 7.5% แล้วในช่วงของปีนี้ สูงกว่าหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีในกระดานฮั่งเส็งที่ปรับตัวลดลงกว่า 9%
ไม่ใช่แค่จีนนะคะที่เรายังคงต้องจับตากันอยู่ แต่ว่าลาวหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านของเราเองก็น่าห่วงเช่นกันค่ะ ไปดูวิกฤตที่เกิดขึ้นนะคะในเศรษฐกิจลาวค่ะ ล่าสุดนั้นยังเจอปัญหาเรื่องของหนี้ท่วม และเงินเฟ้อนะคะที่ตอนนี้พุ่งสูงสุดในกลุ่มอาเซียนแล้วค่ะสำนักข่าวนิเคอิเอเชียรายงานค่ะบอกว่าตอนนี้คนลาวกำลังเผชิญกับกำลังซื้อลดลงอย่างรวดเร็วท่ามกลางภาวะเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นนะคะค่าเงินที่อ่อนค่าลงและเศรษฐกิจที่แย่ลงค่ะโดยทางสำนักงานสถิติลาวรายงานนะคะบอกว่าอัตราเงินเฟ้อผู้บริโภคนั้นอยู่ที่ 24.3% ในเดือนสิงหาคมซึ่งก็เป็นเดือนที่ 28 ติดต่อกันแล้วนะคะที่เงินเฟ้อนั้นเพิ่มขึ้นมาถึง 2 หลักแม้ว่าจะลดลงมาจากระดับสูงสุดนะคะที่ 41.3% เมื่อกุมภาพันธ์ปีที่แล้วค่ะและราคาที่มันพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะก็ทำให้ต้นทุนสินค้าเพิ่มขึ้นมากกว่า 2 เท่าในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาค่ะข้อมูลจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศนะคะระบุว่าลาวนั้นมีอัตราเงินเฟ้อสูงที่สุดในบรรดา 11 เศรษฐกิจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะอยู่ที่ 24% นะคะณสิ้นปีที่แล้วแซงหน้าเงินเฟ้อของเมียนมาซึ่งอยู่ในภาวะสงครามค่ะขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านเองก็มีอัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ 2% ถึง 3% เท่านั้นนะคะโดยปัญหาหลักอยู่ที่การเสื่อมค่าของสกุลเงินค่ะ
นี่ก็เป็นข่าวสารนะคะของเศรษฐกิจที่น่าสนใจนำมาฝากกันค่ะ ไปติดตามข่าวอื่นๆได้นะคะใน World Roundup และพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาดูเครื่องยนต์เศรษฐกิจไทยที่จะรันต่อไปในปี 2025 ค่ะ
Apple Inc. จัดอีเวนต์ It's Go Time โดยมีการเปิดตัว iPhone 16 Series จำนวน 4 รุ่น โดยทุกรุ่นมาพร้อมกับชิป A18 และมีแรมอย่างน้อย 8 GB เพื่อรองรับระบบ Apple Intelligence ส่วนราคา iPhone 16 ถูกกว่า iPhone 15 ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 บาท เริ่มจาก iPhone 16 หน้าจอ 6.1 นิ้ว ราคาเริ่มต้นที่ 29,900 บาท iPhone 16 Plus หน้าจอ 6.7 นิ้ว เริ่มต้นที่ราคา 34,900 บาท iPhone 16 Pro หน้าจอ 6.3 นิ้ว เริ่มต้นที่ราคา 39,900 บาท และ iPhone 16 Pro Max หน้าจอ 6.9 นิ้ว ราคาเริ่มต้นที่ 48,900 บาท สำหรับ iPhone 16 Series ทุกรุ่น เพิ่มปุ่มใหม่ Camera Control อยู่ข้างตัวเครื่อง ซึ่งเป็นปุ่มที่ช่วยให้ถ่ายรูปสะดวกมากยิ่งขึ้น สาวก iPhone ในไทย เริ่มสั่งจองล่วงหน้าได้ในวันที่ 13 กันยายนนี้ ตั้งแต่เวลา 1 ทุ่ม และเริ่มวางจำหน่ายในวันที่ 20 กันยายนนี้ สำนักข่าวนิเคอิเอเชียรายงานว่า Honda Motor มีแผนที่จะลดจำนวนพนักงานในบริษัทร่วมทุนกับตงเฟิงมอเตอร์กรุ๊ปซึ่งเป็นบริษัทร่วมทุนแห่งที่ 2 ของ Honda ในจีน ก่อนหน้านี้ทางบริษัท GAC Honda Automobile ซึ่งเป็นบริษัทร่วมทุนระหว่าง Honda กับ GAC Group บริษัทผู้ผลิตรถยนต์ของรัฐบาลจีน ปรับลดพนักงานประจำรายการผลิตแบบเต็มเวลาในประเทศจีน โดยมีพนักงานประมาณ 1,700 คน ยินยอมที่จะออกจากบริษัท ซึ่งคิดเป็น 14% ของพนักงานฝ่ายผลิตในบริษัทร่วมทุน การตัดสินใจครั้งนี้เกิดขึ้น หลังจากชาวจีนหันไปให้ความสนใจกับรถยนต์ไฟฟ้า หรือรถ EV มากขึ้น ซึ่งส่งผลกระทบต่อยอดขายรถยนต์เครื่องยนต์เบนซินของ Honda ลดลงอย่างเห็นได้ชัด โบอิ้งบริษัทผู้ผลิตเครื่องบินรายใหญ่ของสหรัฐ แจ้งต่อซัพพลายเออร์ว่าจะเลื่อนกำหนดการผลิตเครื่องบินรุ่น 737 MAX ซึ่งเป็นเครื่องบินรุ่นขายดีที่สุดของบริษัท ออกไปเป็นเวลา 6 เดือน โบอิ้งกำหนดเป้าหมายการผลิตเครื่องบินรุ่น 737 MAX ไว้ที่ 42 ลำต่อเดือน ภายในเดือนมีนาคม 2568 ซึ่งเปลี่ยนแปลงจากเป้าหมายก่อนนี้ที่กำหนดไว้เดือนกันยายน 2567 โดยความล่าช้าดังกล่าวเกิดมาจากการตรวจสอบความปลอดภัย และกฎระเบียบเพิ่มเติม หลังเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงในเดือนมกราคม เมื่อแผงประตูของเครื่องบิน 737 MAX หลุดออกระหว่างบินกลางอากาศ
ช่วงนี้เรามีสัมภาษณ์พิเศษมาฝากกันค่ะ จากทาง SCB EIC นะคะ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์เครื่องยนต์เศรษฐกิจไทยค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรในปีหน้าหรือว่าปี 2025 นี้นะคะ ติดตามกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะหากพูดถึงตัวเลขเศรษฐกิจไทยในครึ่งปีแรกที่ออกมานะคะก็ถือได้ว่ายังเติบโตไปแบบช้าๆค่ะซึ่งพอสถานการณ์เป็นแบบนี้นะคะตัวเลขเศรษฐกิจไทยในครึ่งปีหลังจะเป็นยังไงต่อไปรวมไปถึงเครื่องยนต์ของเศรษฐกิจไทยในปีหน้าหรือว่าปี 2025 นะคะจะมีแนวโน้มเป็นยังไงวันนี้เราจะมาขอมุมมองในเรื่องนี้นะคะกับทางด้านของคุณนนท์พฤกษ์ศิรินักเศรษฐศาสตร์อาวุโสศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจ SCB EIC ค่ะสวัสดีค่ะคุณนนท์
สวัสดีครับคุณปอน
คะจากตัวเลขเศรษฐกิจครึ่งปีแรกของปี 2024 ที่ออกมาเราคาดหวังอะไรได้บ้างคะในช่วงครึ่งปีหลังต่อจากนี้ค่ะ
เศรษฐกิจไทยเราก็ยังขยายตัวมาต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับที่เราคาดการณ์นะครับอย่างเช่นตัวเลข GDP ในไตรมาส 2 ที่เพิ่งออกมาเลยเนี่ยที่ 2.3% นี่ก็เรียกว่าใกล้กับที่ หลายๆฝ่ายคาดการณ์นะครับแต่ว่าสิ่งที่อาจจะไม่ได้ใกล้กับที่หลายๆฝ่ายคาดการณ์เนี่ยก็คือในองค์ประกอบนะถ้าเกิดลงไปดูเนี่ยจะเริ่มเห็นแล้วว่าแรงส่งจาก พวก demand ในประเทศเนี่ยเริ่มที่จะชะลอลงนะครับโดยตัวที่เซอร์ไพรส์ตลาดหลักๆเลยเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนภาคเอกชนนะครับซึ่งในไตรมาส 2เนี่ยหดตัวไป 6.8% ซึ่งถือว่าค่อนข้างมากนะครับในรอบหลายไตรมาสเลยนะครับมันก็จะส่งต่อมายังเศรษฐกิจในช่วงครึ่งปีหลังนะครับแต่ว่าเครื่องยนต์ตัวอื่นที่กลับมาได้ดีขึ้นในช่วงครึ่งปีแรกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับที่เราก็คิดว่าปีนี้เนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติก็จะทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็น่าจะเป็นแรงส่งได้อยู่การส่งออกสินค้านะครับที่สัญญาณการกลับมาเนี่ยชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวที่ส่งได้อยู่นะครับแล้วก็ภาครัฐเนี่ยถ้าเกิดเบิกจ่ายงบประมาณได้ไม่สะดุดอะไรเป็นอีกหนึ่งแรงส่งของเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับครึ่งปีที่เหลือแล้วก็ทั้งปีนี้เนี่ย SCB EIC เนี่ยก็ให้ว่าเศรษฐกิจปีนี้น่าจะโตได้ 2.5% นะครับ
ค่ะเราก็ได้ทราบภาพรวมของตัวเลขเศรษฐกิจครึ่งปีหลังไปแล้วทีนี้เศรษฐกิจไทยในปีหน้าหรือว่าปี 2025 นี้ค่ะจะเป็นยังไงต่อไปคะจะมีเครื่องยนต์เศรษฐกิจตัวไหนไปต่อได้แล้วก็มีเครื่องยนต์เศรษฐกิจตัวไหนที่แผ่วลงบ้างคะ
ปีหน้าเราให้การเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยใกล้ๆกับปีนี้นะครับเราให้ที่ 2.6% นะครับปีนี้เราให้ที่ 2.5% ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมาดูในรายละเอียดพวกเครื่องยนต์ต่างๆของเศรษฐกิจก็จะมีการสลับเปลี่ยนกันไปบ้างนะครับซึ่งอันนี้เราอาจจะขอพูดถึงเครื่องยนต์ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะทำงานมาหนักมากเลยแล้วก็ปีหน้าเราอาจจะเห็นว่าเครื่องยนต์เหล่านี้อาจจะแรงส่งอาจจะไม่ได้ถึงเท่ากับ 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับจริงๆเครื่องยนต์แรกที่จะพูดถึงก็คือเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับปีหน้าเนี่ยเราคาดว่าจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยจะกลับไปเท่ากับระดับก่อนโควิดแล้วนะครับนั่นหมายความว่าแรงส่งจากเครื่องยนต์นี้เนี่ยจะเริ่มกลับไปเป็นปกติแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องยนต์การท่องเที่ยวเนี่ยแรงส่งก็อาจจะไม่ได้เท่าเดิมสำหรับเครื่องยนต์ถัดมานะครับก็คือเรื่องของการบริโภคภาคเอกชนนะครับซึ่งถ้าบอกว่าการบริโภคภาคเอกชนช่วงที่ผ่านมาเนี่ยขยายตัวเยอะมากนะครับแล้วก็เป็นเรียกว่าตัวแบกของเศรษฐกิจไทยเลยตั้งแต่โควิดมานะครับซึ่งจริงๆปีหน้าเราก็ไม่ได้คาดหวังนะครับว่าเครื่องยนต์นี้จะสามารถแบกได้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าครัวเรือนตอนนี้เปราะบางลงไปมากนะครับก็คิดว่าการบริโภคนะครับในปีหน้าเนี่ยก็น่าจะชะลอลงไปแต่ว่าไอ้เครื่องยนต์ที่เหลือเนี่ยก็ยังบอกว่ายังต้องมีการลุ้นอยู่นะครับลุ้นอะไรบ้างนะฮะลุ้นอันแรกเนี่ยก็เป็นเรื่องของภาคการส่งออกนะครับเราคิดว่าน่าจะขยายตัวไปได้เรื่อยๆนะครับทยอยฟื้นตัวจากปีนี้ต่อเนื่องไปยังปีหน้านะครับแต่ว่าเราก็ยังต้องลุ้นอยู่ว่าเครื่องยนต์นี้เนี่ยหน้าตามันเปลี่ยนไปยังไง มีการทำงานเหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะว่าจากที่เราเห็นที่ผ่านมานะครับว่าภาคการส่งออกเราเนี่ยก็ประสบกับเรื่องของปัญหาเชิงโครงสร้างนะครับขีดความสามารถในการแข่งขันแล้วก็รวมไปทั้งเรื่องของสินค้าจีนนะครับที่จะทำให้การแข่งขันเนี่ยในการส่งสินค้าไปยังประเทศอื่นๆเนี่ยรุนแรงมากขึ้นก็ต้องมาดูว่าภาคการส่งออกเนี่ยแรงส่งปีหน้าจะไปถึงได้แค่ไหนนะครับลุ้นที่2นะครับเป็นเรื่องของการลงทุนภาคเอกชนนะครับปีนี้เนี่ยการลงทุนภาคเอกชนก็น่าจะยังหดตัวอยู่แต่ปีหน้านะครับน่าจะยังขยายตัวได้นะครับแต่ว่าก็ต้องมาลุ้นดูนะครับว่าไอ้ตัวเลขของการขอส่งเสริมนะฮะการลงทุนจากบริษัทต่างชาติหรือบริษัทในไทยเนี่ยที่มาขอ BOI กัน เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างดีในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยจะสร้างเม็ดเงินลงมาเศรษฐกิจในปีหน้าได้มากน้อยแค่ไหนนะลุ้นสุดท้ายเนี่ยก็เป็นเรื่องของเครื่องยนต์จากภาครัฐนะครับว่าตอนนี้เนี่ยที่ผ่านมาเราก็เริ่มเห็นว่าการเมืองเนี่ยเริ่มจะ ไม่นิ่งบ้างมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับอันนี้เราก็จะต้องลุ้นว่าการเมืองเราจะนิ่งได้เมื่อไหร่นะครับเพื่อว่ารัฐบาลเนี่ยก็จะได้กลับมาเป็นแรงส่งให้เศรษฐกิจได้อย่างเต็มที่นะครับ
ค่ะสำหรับเครื่องยนต์เศรษฐกิจไทยในปี 2025 เราก็ยังต้องลุ้นกันต่อใน 3 ลุ้นตามที่คุณนนท์บอกนะคะ และอย่างนี้ค่ะปีหน้าเราจะต้องจับตาความเสี่ยงด้านใดบ้าง แล้วก็เราต้องมีความกังวลในเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็ความเสี่ยงแรกนะครับอันนี้ชัดเจนมากนะครับเป็นเรื่องของหนี้ครัวเรือนความเปราะบางของครัวเรือนจริงๆแล้วในเวลาเราประมาณการหรือมองภาพเศรษฐกิจเนี่ยเราก็ได้ พิจารณาเรื่องพวกนี้เข้าไปแล้วนะครับแต่ว่าจริงๆมันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ว่าไอ้ความเปราะบางเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะมากกว่าที่เราคิดนะครับซึ่งมันมีผลไปถึงการลงทุนด้วยนะครับดูช่วงที่ผ่านมาเนี่ยลงทุนหดตัวเยอะๆเนี่ยมันมาจากการลงทุนพวกซื้อยานพาหนะซื้อรถกระบะซื้อรถบรรทุกต่างๆนะครับแล้วก็การลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัยซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นภาพสะท้อนความเปราะบางของครัวเรือนรายย่อยนะครับที่ประกอบธุรกิจหรือว่าครัวเรือนที่อาจจะอยากมีบ้านซึ่งมันก็เลยทำให้ความเปราะบางเนี่ยมันมากระทบไปถึงการลงทุนไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยก็ยังต้องจับตาดูนะครับว่าภาคครัวเรือนเราเนี่ย จะยังไปได้อยู่ไหมส่วนความเสี่ยงที่2นะครับก็อันนี้มาจากกระแสของสินค้าจีนนะฮะที่ราคาค่อนข้างถูกแล้วก็เข้ามาตีตลาดค่อนข้างมากถ้าเราดูภาคการผลิตของเราเนี่ยก็ฟื้นค่อนข้างช้าอยู่แล้วนะครับแล้วถ้าเกิดเข้ามาเจอการแข่งขันที่จะยิ่งรุนแรงเข้าไปอีกเนี่ยก็ต้องติดตามดูนะครับว่าภาคการผลิตเนี่ยยังไปได้แค่ไหนนะครับแล้วก็ความเสี่ยงสุดท้ายครับอันนี้ก็คงเป็นภูมิรัฐศาสตร์นะครับการแบ่งขั้วทางด้านเศรษฐกิจการกีดกันทางการค้าต่างๆยังดูไม่ได้มีท่าทีว่าจะเบาลงไปเลยแล้วก็ปีหน้าเนี่ยก็น่าจะยังเป็นปัญหาที่สำคัญอยู่นะครับของปีหน้าเนี่ยสหรัฐเขาจะได้ประธานาธิบดีคนใหม่นะหลังจากการที่เลือกตั้งตอนเดือน 11 ของปีนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นคามาลาแฮร์ริสถ้าเกิดชนะก็เขาก็จะดำเนินน่าจะเป็นนโยบายที่ใกล้เคียงกับประธานาธิบดีไบเดนพอสมควรนะครับก็คือ ยังเน้นในการที่จะปกป้องอุตสาหกรรมในประเทศสหรัฐอันนี้มันก็จะมาพร้อมกับ พวกเงินอุดหนุนช่วยเหลือต่างๆที่สหรัฐจะให้กับการผลิตในประเทศแล้วก็อาจจะมีภาษีบางอย่างเข้ามาเพิ่มเติมด้วยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นโดนัลด์ทรัมป์นะฮะความเสี่ยงทางด้านการกีดกันอะไรก็ยังมีนะครับไม่ได้แพ้ไปกว่าแฮร์ริสแต่สิ่งที่จะเพิ่มขึ้นมาในโดนัลด์ทรัมป์ชนะนะครับก็คือเรื่องของความไม่แน่นอนนะครับว่าเป็นกลยุทธ์สำคัญของทรัมป์เลยนะครับในการที่จะเจรจาในการที่จะ ตกลงทางการค้านะครับเพราะว่าความไม่แน่นอนนี้จะทำให้คู่ตกลงเนี่ยคาดเดาไม่ได้นะครับว่าทางทรัมป์จะทำอะไรแล้วก็จะเป็นโอกาสที่ทรัมป์อาจจะได้ข้อตกลงที่เอื้อประโยชน์ให้กับทางทรัมป์ได้มากขึ้นนะครับ
แล้วอย่างนี้โอกาสของเศรษฐกิจไทยปีหน้าอยู่ตรงไหน แล้วไทยจะคว้าโอกาสนี้ยังไงได้บ้างคะ
นะครับภาพอาจจะแบบดูไม่ได้สดใสนักแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนยังมีความหวังอยู่นะครับเพราะว่ากระแสโลกใหญ่ๆตอนนี้อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่ามันเป็นทั้งความเสี่ยงแล้วก็โอกาสก็คือเรื่องของการกีดกันทางการค้านะครับการตั้งภาษีของประเทศใหญ่ๆกับจีนนะครับอย่างสหรัฐเนี่ยไปแล้วแล้วก็สหภาพยุโรปก็ตามไปนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวเร่งนะฮะที่จะทำให้บริษัทยักษ์ใหญ่ที่มีฐานการผลิตในจีนเนี่ยต้องคิดนะฮะว่าจะย้ายไปที่ไหนดีที่จะไม่เจอปัญหาเรื่องการกีดกันสินค้าจากจีนนะครับซึ่งตัวเลือกที่สำคัญนะครับก็คือประเทศไทยเรานะครับจาก จุดที่ตั้งหรือความพร้อมทางด้านอุตสาหกรรมเนี่ยก็ทำให้บริษัทยักษ์ใหญ่เหล่านั้นเนี่ยก็เริ่มจะเข้ามา ลงทุนนะครับสร้างฐานการผลิตเพิ่มเติมในประเทศไทยนะครับโดยที่เราเห็นที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆแล้วเห็นแล้วนะครับเป็นเรื่องของพวกอิเล็กทรอนิกส์ที่เข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็คิดว่า น่าจะยังเข้ามาต่อเนื่องนะครับซึ่งการวางตัวเป็นกลางของประเทศไทยเราเนี่ยก็จะเป็นจุดที่เป็นข้อได้เปรียบนะฮะที่จะทำให้ประเทศเราเนี่ยสามารถที่จะเป็นศูนย์กลางของการผลิตนะครับศูนย์กลางของการส่งสินค้าที่อาจจะ sensitive ในมุมมองของประเทศอย่างสหรัฐหรือยุโรปที่มองว่า อาจจะต้องมีภาษีมากขึ้นจากจีนอย่างนี้ก็เป็นโอกาสที่สำคัญสำหรับเรานะครับ ซึ่งการคว้าโอกาสตรงนี้เนี่ยเราก็อาจจะต้องทำเกมรุกมากขึ้นนะครับเพราะอย่าลืมว่าในการที่จะเป็นตัวเลือกให้บริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยมาตั้งฐานเนี่ยเราไม่ได้เป็นผู้เล่นคนเดียวนะครับเราก็ยังต้องแข่งกับประเทศหลายๆประเทศในอาเซียนนะครับเราจะเห็นว่าทั้งเวียดนามนะครับทั้งมาเลเซียเนี่ยเขาก็ ค่อนข้างจะเร่งคว้าโอกาสตรงนี้มากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับประเทศไทยแล้วทั้งภาครัฐภาคธุรกิจเนี่ยก็อาจจะต้องเล่นเกมรุกให้มากขึ้นในการที่จะช่วงชิงนะครับฐานการผลิตของบริษัทยักษ์ใหญ่ที่จะ ต้องย้ายออกจากประเทศจีนแล้วก็เพื่อที่จะคว้าโอกาสนะครับจากกระแสของการกีดกันทางการค้าการแบ่งขั้วต่างๆนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่เรามองเห็นได้ในช่วงปี2ปีหน้านะครับว่าการลงทุนเนี่ยน่าจะเริ่มเข้ามาในประเทศไทยมากขึ้นครับ
ค่ะ เชื่อว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่ได้รับชมรายการของเราในวันนี้จะเห็นทิศทางของเศรษฐกิจไทยในครึ่งปีหลัง รวมไปถึงแนวโน้มเศรษฐกิจไทยในปีหน้าหรือว่าปี 2025 นะคะ ที่ทาง SCB EIC ได้ให้มุมมองไว้ในวันนี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจข้อมูลดี ๆ แบบนี้เพิ่มเติม สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะคะที่ www.scbeic.com หรือว่าเพิ่มเพื่อนไลน์ค่ะ @scbeic วันนี้ขอบคุณคุณนนท์มากค่ะ
เป็นการวิเคราะห์ถึงสถานการณ์ที่ทางเศรษฐกิจไทยที่น่าสนใจนำมาฝากกันนะคะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้านะคะ กลับมาติดตามข่าวสารอื่นๆที่น่าสนใจกันต่อค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ตามข่าวกันต่อกับ Money Today ค่ะ มาดูความเคลื่อนไหวนะคะของกลุ่มเซ็นทรัลพัฒนากันบ้างดีกว่าค่ะ
ค่ะ
โดยทางเซ็นทรัลพัฒนานะคะ ขอเดินหน้า Mixed Use ใหม่ภาคใต้ค่ะ พลิกโฉม 4 Mixed Use ย่านสำคัญนะคะ รวมมูลค่ากว่า 15,000 ล้านบาทเลยค่ะ คุณชนะวัฒน์เอื้อวัฒนสกุลค่ะ Chief Development and Commercial Officer บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนนะคะ เปิดเผยค่ะบอกว่าเซ็นทรัลพัฒนาประกาศสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ด้วยกลยุทธ์ The Future Fluent Transformation เดินหน้าพัฒนาโครงการ Mixed Use ใหม่ภาคใต้ และพลิกโฉมโครงการใน location สำคัญต่างๆ รวมมูลค่าโครงการ 15,000 ล้านบาทค่ะ ประกอบไปด้วยเซ็นทรัลกระบี่ โครงการ Mixed Use ใหญ่แห่งแรกใจกลางกระบี่ค่ะ มูลค่า 4,500 ล้านบาท และโครงการ Total Transformation and New Master Planning ของอีก 4 Mixed Use สำคัญ มูลค่ามากกว่า 10,000 ล้านบาท ได้แก่ เซ็นทรัลบางนา เซ็นทรัลปิ่นเกล้า เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ และเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต เพื่อรองรับการขยายตัวของเมือง ตอบโจทย์ Sophisticated Lifestyle ของลูกค้าที่มีกำลังซื้อและความต้องการที่หลากหลายมากขึ้น รวมถึงกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของประเทศค่ะ โดยภายในงานแถลงข่าวนะคะ ได้รับเกียรติจากผู้บริหารของเซ็นทรัลพัฒนาค่ะ นำโดยคุณชนวัฒน์เอื้อวัฒนสกุล Chief Development and Commercial Officer ดร.ณัฐกิจตั้งพูนสินธนา Chief Marketing Officer คุณชาตรีโกวิธานุพงศ์ Executive Project Director Regional Development 1 และคุณคุณายุทธเดชอุดม Head of Business Development Strategy ร่วมให้วิสัยทัศน์และกลยุทธ์ค่ะ
วันนี้ที่ประกาศไปก็มีทั้งหมด 5 โครงการที่เรียนนะครับ ก็มีโครงการใหม่ 1 โครงการก็คือที่กระบี่ แล้วก็อีก 4 โครงการที่เรา พลิกโฉม transform นะฮะก็คือบางนาปิ่นเกล้าแจ้งวัฒนะแล้วก็เชียงใหม่ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยก็จะอยู่ใน roadmap ที่เราเคยประกาศในแผน 5 ปีนะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในแผน 5 ปีที่เคยประกาศ roadmap ไว้นะฮะก็พวกเราก็ยังมุ่งมั่น เดินหน้าการลงทุนอย่างต่อเนื่องเพื่อดูแล โครงการของเราให้เป็นโครงการที่มีคุณภาพที่ดีแล้วก็เป็นศูนย์กลางของย่านศูนย์กลางของเมือง
สำหรับเซ็นทรัลกระบี่นะคะ ปักหมุดเป็นแลนด์มาร์คที่จะเติมเต็มไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของชาวกระบี่ให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นค่ะ พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วย Tourist Hub ที่ครบวงจร เตรียมเปิดให้บริการในไตรมาสที่ 3 ปี 2568 และโครงการ 4 mixed-use สำคัญโฉมใหม่ ได้แก่เซ็นทรัลปิ่นเกล้า เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ เตรียมเปิดให้บริการนะคะ ไตรมาสที่ 2 ปี 2568 เซ็นทรัลบางนา และเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต จะเปิดให้บริการในไตรมาสแรกของปี 2569 นี้ค่ะ
ถือเป็นก้าวสำคัญครั้งใหญ่นะคะของเซ็นทรัลพัฒนาที่นำมาอัปเดตฝากกันละค่ะ ไปติดตามกันต่อนะคะ อีกหนึ่งเรื่องค่ะสำหรับประเทศไทยในการก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะคะ ล่าสุดค่ะทางด้านของประเทศไทยก็เลยเตรียมที่จะปรับโครงสร้างทั้งด้านของเศรษฐกิจการออมและการลงทุน เพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุค่ะ คุณพิชัยชุณหวชิรรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้กล่าวปาฐกถาพิเศษในงาน AMCA Business Forum 2024 ในหัวข้อ Shaping Tomorrow Exploring the Intersection of Aging Society on Human Security and Social Development โดยระบุว่าสิ่งที่รัฐบาลกำลังเร่งทำเป็นมาตรการที่เร็วที่สุดหรือว่า Quick Win ในการแก้ปัญหาวิกฤตประชากรในประเทศที่ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ก็คือการปรับแผนกระตุ้นเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวที่จะเลือกกลุ่มเป้าหมายที่มีกำลังซื้อสูง แทนที่จะเน้นในเรื่องของปริมาณ จัดอีเวนต์รองรับและดึงดูดกลุ่มใหม่ๆที่จะเข้ามาในไทย แก้ปัญหาด้านการบริโภคในประเทศโดยการแก้หนี้ให้กับภาคประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแก้หนี้ที่อยู่อาศัย ที่มีโครงการนำร่องโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ ส่วนในด้านของแผนการส่งเสริมการออมและการลงทุนค่ะ คุณพรอนงค์บุษราตระกูลเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกรต.ระบุว่าในปี 2568 ยังมีแผนในการเร่งสร้างความเชื่อมั่นให้กับตลาดทุนไทย เดินหน้าการลงทุนตามแนวทาง ESG ส่งเสริมการออม เพื่อสร้างความสมดุลนะคะให้กับการลงทุนทั้งในและก็การดึงดูดเม็ดเงินลงทุนจากต่างประเทศ เปลี่ยนรูปแบบของเงินฝากให้มาเป็นเงินลงทุนในตลาดทุนค่ะ ส่วนทางด้านของดร.ภากร ปีตธวัชชัย กรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยระบุว่า ปัจจุบันระบบการออมเพื่อการเกษียณของคนไทยนั้นยังมีเม็ดเงินไม่เพียงพอ ต้องเร่งส่งเสริมการลงทุนค่ะ ซึ่งตลาดหลักทรัพย์นั้นสนับสนุนการออมเพื่อการเกษียณ ไม่ว่าจะเป็นการยกระดับคุณภาพความเชื่อมั่นในตลาดทุนไทย ลดความผันผวน และส่งเสริมเรื่องของธรรมาภิบาลในบริษัทจดทะเบียนค่ะ
เป็นการเตรียมความพร้อมของไทยนะจากหลายภาคส่วนเลยค่ะ ในการก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะคะ ก็เป็นทิศทางเดียวกันกับทั่วโลกตอนนี้ ซึ่งแม้ว่าจะเป็นความท้าทาย แต่ก็ยังมีโอกาสอีกมากมายที่รออยู่เช่นกันค่ะ
นี่เป็นข่าวสารที่มาอัปเดตฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะ พรุ่งนี้ 4 ทุ่มกลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ